สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อครับ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของงานวัตถุมงคลที่ผมได้เตรียมมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ก่อนน่าจะมีความสุขและก็รสชาติกลมกล่อมน่าดูมีไม่กี่เล่มครับเพราะว่าผมก็พยายามที่จะเตรียมมาให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละครับคุณผู้ชมแต่ว่าหลายๆรุ่นหลายๆเล่มเนี่ยยังเดินทางมาไม่ถึงเนาะเดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าเรามีคลิปดีๆที่จะนำเสนอมีดดีๆเนี่ยให้ดูกันอีกเยอะแยะมากมายนะครับคือต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชม ในงานของวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนและวัตถุมงคลอื่นๆที่ผมนำมาเสนอเนี่ยนะ หลายคนที่อยู่ในช่องเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ได้เกิดความเชื่อยังไม่เกิดความศรัทธาเนี่ยเรารับชมเพื่อความบันเทิงได้นะครับผมจะเล่าในส่วนของอักขระผมจะเล่าในส่วนของการตอกประวัติตำนาน ที่เขาเล่าสู่กันมาเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องเหนือจินตนาการ นะสำหรับคนที่ไม่เชื่อ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานแล้วกันเพราะมันมีกลุ่มหลายๆคนอีกเยอะแยะมากมายที่เขาศรัทธาแล้วก็เชื่อว่าเรื่องเหล่านี้มีอยู่จริง นะไม่เช่นนั้นศาสตร์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้มุมนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย แต่รับประกันแท้ให้ครับสี่เล่มนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เล่มนี้ในคลิปนี้รับประกันแท้ให้ตลอดชีพครับนะเหรียญตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพครับ สบายใจได้หายห่วงเนาะอ่ะไม่รอช้าผมเริ่มเลยดีกว่า ขออนุญาตเปิดด้วยเล่มแรกครับคุณผู้ชม เป็นเล่มหนึ่งที่ว่ากันว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยได้ปลุกเสกขึ้นมา แล้วก็เป็นรุ่นที่เมตตามหานิยมแรงที่สุดในบรรดาทุกๆรุ่นที่ปลุกเสกขึ้นมา การจัดสร้างเนี่ย สร้างจำนวนแค่สองร้อยเล่มนะครับจะมีมีดต้นแบบหนึ่งเล่มแล้วก็มีการตอก run number ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็รวมแล้วเป็นสองร้อยเล่มถ้าเกิดใครไปเจอ นะรุ่นเพชรพญาธรรุ่นนี้ แล้วบังเอิญว่าเจอเลขโค้ดสองร้อยหนึ่ง สองร้อยสองเนี่ยให้ดูดีๆนะครับว่าใช่รุ่นเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่านี่คือมีดเพชรพญาธรปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ เป็นยังไงอ่ะลองดูก่อนเลย คือต้องว่ากันว่า มีดเล่มนี้เนี่ยครับคุณผู้ชม อักขระที่ตอก แล้วก็พระคาถาต่างๆที่สะกดลงไปบนใบมีดเนี่ยถ้าผู้ที่ใช้นำไปใช้ในทางที่ดี จะเกิดผลดีกับตัวเองเป็นอย่างมาก ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคนรอบตัวหลงไหลไปคุยเจรจาการงานการค้าการขายกับใครมันราบรื่นเขามีความหลงไหลเขามีเอ่อเขาเรียกว่ามีเรื่องของพุทธคุณเนี่ยที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนเรื่องของการเรียกทรัพย์เขาจะเรียกแบบนั้นว่าเป็น เพชรพญาธรเรียกทรัพย์อ่าดีนักแลหลวงพ่อท่านเห็นด้วยว่าสนับสนุนให้มาที่ทางแบบนี้แต่ถ้าเมื่อใดที่ใช้อีกทางหนึ่งใช้ในทางกลับกัน นะเขาจะเรียกว่าเพชรพญาธรเรียกนางจะเอาไปใช้กับผู้หญิงคนรักที่เราจะจีบที่เราจะชอบอย่างเงี้ย อันนั้นต้องระวังให้ดีๆนะครับเพราะจะมีความลุ่มหลงเข้ามาเกี่ยวข้อง นะ มันก็จะเป็นอีกเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นต้องเลือกปฏิบัติให้มันดีๆนะครับคุณผู้ชมท่านเลยสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะ ในส่วนของเล่มนี้นะครับคุณผู้ชม ตัวฝักเนี่ยจะเป็นฝักของไม้โบสถ์วัดวังน้ำเต้า โบสถ์เก่าที่มีอายุเป็นร้อยปี นะ ทั้งบริเวณ ฝักและด้ามจับนะครับพอเก็บลักษณะนี้แล้วจะมีความยาวรวมอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งใบมีดอย่างเดียวนะห้านิ้วห้านิ้วนะครับใบมีดห้านิ้ว แม้เงินแปะตัง นะหรือว่าเงินนิกเกิลจะมีความออกชมพูชมพูนิดนึง นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่ผมจะพูดถึงอักขระเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ในการใช้มีดหมอ อยากจะบอกว่ามีพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยใช้เป็นอยู่แล้วรู้ว่าควรจะเก็บยังไงรู้ว่าควรจะถอดยังไง แต่มีพี่บางท่านใช้ข้ออ้างนี้ในการตีกับสินค้าผม นะ สั่งเล่นๆสั่งตามฟิลโอ้ยเห็นอันนี้สวยดีอยากสั่งบ้าง ไม่ได้พร้อมจ่ายแล้วครับแต่สั่งไว้ก่อน แล้วพอไปถึงปั๊บเนี่ย บอกว่ามีดผมหลวมมีดหมอผมหลวม นะ ผมก็บอกพี่มันไม่ได้หลวมเวลาพี่จัดเก็บเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมลองดูการจัดเก็บมีดหมอนะครับนะเวลาเราชักออกมาเราเสียบเข้าไปแบบนี้ปั๊บเราจะกดตรงนี้ลงมาเพื่อให้มันเกิดการขัดกันตามหลักฟิสิกส์ เมื่อไม้ขัดกับบริเวณด้านล่างที่มีความแคบจะทำการหนีบและมันก็ไม่ร่วง เนี่ยนะ แต่พี่คนนั้น นะ ผมบอกแล้วนะว่าให้เอามาขัดกันแบบนี้เขาก็ไม่ยอมทำนะครับเขาแบบนี้เลย นะเขย่าเขย่าถ่ายวิดีโอเขย่าเขย่ามาบอกมันหลวมมันหลวมอาจารย์ตีขึ้น นะ มันน่านักแล้วเล่มนั้นมันแพงด้วย ผมก็เลยบอกแม่ถ้าเกิดว่าเขาจะสั่งซื้ออีกโอนเงินเท่านั้นนะฮะ คุยไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรผมไม่ไหวผมจ่ายค่าตีกลับบางทีจ่ายค่าตีกลับไปเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ยราคามันสูงนะครับผมปวดหัวมากนะเพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนนะครับมีดหมอทุกรุ่นที่เป็นการใช้งานเนี่ยให้ดูการใช้งานดีๆถ้าเป็นฝักไม้ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมมือเก่าเขารู้กันอยู่แล้วนะฮะมีแต่พวกป่วนๆนี่แหละนะครับ อ่ะในส่วนของเล่มนี้ครับอ่ะลองดูครับหมับนะนี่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  นะ บริเวณตรง นี่นะครับจะเป็น เพชรพญาธรหรือว่าเทพเพชรพญาธร ที่สถิตอยู่ในป่าหิมพานต์ นะ บริเวณตรงปลาย จะมีการต่อโค้ดพัดเก้าสิบแปดครับเพราะว่านี่คือเอ่อมีการจะสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นเลขโค้ดเจ็ดแปดครับมีการ run number ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ มีหลายส่วนที่ผมยังสงสัยนะครับแล้วผมก็อยากจะวิเคราะห์ในมุมของตัวเองก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ในส่วนของมีดมหาเสน่ห์เนี่ยว่ากันว่าดึงดูดให้ผู้คนเนี่ยหลงไหลใช่ไหมครับแต่บังเอิญว่าตรงยันตรงปลายเนี่ยเป็นยันหน้าปัดตลอด ซึ่งผมก็เลยแบบอ้าว งงมากในเมื่อดึงดูดมาแล้วทำไมต้องมีการลงยันหน้าปัดตลอดก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมปรากฏว่ายันหน้าปัดตลอดตรงนี้เนี่ยนะครับเอามาไว้ปัดสิ่งอวมงคล ปัดสิ่งที่เราโดนกระทำออกไปให้มันสะท้อนออกไป นะสิ่งที่ไม่ดีออกไป จะเหลือไว้เพียงแค่ความเมตตา นะจะเหลือเพียงความเมตตาเพราะฉะนั้นอ๋อโอเคก็เลยเข้าใจได้ว่าอ๋อนี่คือ ลงยันนะปัตตลอดไว้นะถัดมาเนี่ยยันเพชรพญาธร ตามตำนานเล่าว่าเพชรพญาธรเนี่ยนะครับผมเป็นเทพที่สถิตอยู่ในป่าหิมพานต์ นะและเป็นเทพที่มีความทรงเสน่ห์ นะแม้กระทั่งหมู่เทวดานางฟ้าเนี่ยหลงไหล นะไม่พอได้เอื้อนเอ่ยไว้ว่าผู้ใดที่ได้ครอบครองวัตถุมงคลที่เป็น ตอกอักขระหรือว่าเป็นองค์เหรียญของ เพชรพญาธรนะเทพพยดาอารักษ์ จะเอ็นดูเป็นพิเศษจะหลงรัก นะหรือแม้กระทั่งภูตผี ที่คิดจะมาทำลายเนี่ยจะมีความเมตตาจะมีความอ่อนน้อม นะเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในมีดวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดท่านที่ปลุกเสกแล้วมันรุนแรงมากๆท่านเลยกลัวว่าคนจะเอาไปใช้ไม่ดีหรือเปล่า ไม่พอนะครับ รอยเพชรพญาธรที่เป็นตอกแบบนี้นะครับผมมีการสักอยู่ที่หน้าขาข้างซ้ายของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนด้วยนะครับนะนี่คืออักขระตรงนี้ นั่นเองโอเคไหมฮะ ถัดมาด้านข้างเนี่ยเป็นพระคาถาบูชาเพชรพญาธร นะครับ เป็นภาษา ขอมนะที่มีการเวลาท่องต่างๆเนี่ยนะฮะจะเป็นอักขระในการบูชาเพชรพญาธร นะซึ่งในมนต์นี้ ถ้าใช้ในทางที่ไม่ดีอ่ะ ถ้าสมมติว่าใช้ในทางที่ไม่ดีนะใช้ในการเรียกสาวเนี่ยนะครับเขาเรียกยังไง นะ เขาจะตั้งนะโมสามจบขึ้นมานะ แล้วกล่าวพระคาถาว่า โอมเพชรพญาธร เสด็จขจรบนเวหา กูจะเรียกมึงมา กูจะใช้มึงไปหาแล้วก็เอ่ยชื่อคนนั้นเลยที่เราจะให้เพชรพญาธรไปหา พอเอ่ยชื่อเสร็จปั๊บนะนั่นหมายความว่าเพชรพญาธรเนี่ยจะเหาะเหินเดินอากาศไปแล้วไปหากับคนคนนั้นที่เราเอ่ยถึงผู้หญิงคนนั้นหรือคนรักคนนั้นที่เราเอ่ยถึง นะเพื่อให้เรียกมาหาเรา จะไปโดนจิตโดนใจด้วยมนต์มหาเสน่ห์ที่รุนแรงนะ เช้ากลางวันเย็นถ้าท่องแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมนะมันจะเป็นเรื่องที่ถ้าตามตำรามีจริงก็หลงไหลกันจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นหลวงพ่อท่านก็เลยแบบอ่า มันจะดีไหมเนี่ยนะฮะอันนี้ผมพูดเองนะเมื่อกี้ <laughs> มันจะดีไหมเนี่ยคือหมายถึงท่านก็คงจะคิดในใจว่า งั้นสร้างแค่สองร้อยเล่มพอ นะฮะ run number ร้อยเก้าสิบเก้า นะก็คือร้อยเก้าสิบเก้าเล่ม แล้วไม่พอ นะ ถ้าเป็นรุ่นหายากสุดจะเป็นด้ามท้าวเวสสุวรรณแล้วมีใบเป็นเพชรพญาธรอันนั้นมีแค่สิบเล่มนะฮะ ตามนั้นนะครับคุณผู้ชม อีกฝั่งหนึ่งเป็นยัน คาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะ นี่นะทุติยัมปิมยังพันเตนะหลวงพ่อวัดห้วยด้วนและ นะโมตัสสะนะ ตรงปลายจะเป็นยันหลวงปู่เทศ ยันครูบาอาจารย์เล่มนี้จะมีการตอกตะกรุดด้วยนะครับหนึ่งดอกในรุ่นนี้มีการตอกตะกรุดด้วยหนึ่งดอกทุกๆเล่มนะฮะ อุดมวลสารไม่แพ้กับมวลสารในเหล็กอาถรรพ์เลยนะครับมวลสารนี้จะเป็นมวลสารที่หลวงพ่อสะสมไว้ ตะปูสคาวานอนและก็อื่นๆอีกมากมาย นะฮะที่สะสมไว้แต่ว่าพญาเหล็กอาถรรพ์กับเพชรพญาธรเนี่ยใช้คนละทางกันเลยนะพญาเหล็กอาถรรพ์นี้เอาไว้โอ้โหอันนั้นบูนะบูนะ อันนั้นบูเลยเจอคนเขาเรียกว่า เจอคนที่กระด้างมาคนเหนียวสายเหนียวสายแข็งเนี่ย นะมีด มีดหมอของหลวงพ่อพัดถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ยกรีดเข้านะเพราะมาตามตำราของหลวงพ่อเดิมนะฮะ นะตามนั้นนะครับผมอ่ะเพชรพญาธรเล่มนี้ผมมีเล่มเดียวแล้วก็มีหมุนในตลาดน้อยมากตลาดพระที่เขาเล่นกันเนี่ยน้อยน้อยส่วนใหญ่วนมาก็จะมีเล่มเนี้ยอ่ะวนมาอีกแล้วก็จะไปอยู่กับ ลูกค้าลูกค้าปล่อยวนมาคือจะมีไม่กี่โค้ดที่วนมาในตลาดตอนนี้นะฮะ เพราะคนที่มีเขาเก็บไว้มันเป็นมงคลมันมันน้อยหลวงพ่อท่านสร้างมาน้อยอย่างที่บอกไปเอาไว้ป้องกันคนที่เขาใช้ในทางที่ไม่ดีนะฮะโอ้สิบเอ็ดนาทีแล้วเล่มเดียวไม่เป็นไรวันนี้ผมไม่ไม่รีบขายนะผมไม่เน้น ต่อมาครับเล่มที่สอง อันนี้จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับเป็นมีดไตรมาส เป็นมีดไตรมาสด้ามกระดูกฝักกระดูก แล้วมีรอยจานของหลวงพ่อ ผมพยายามจะเก็บไม่ให้รอยจานลบที่สุดนะครับได้มาแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะคุณผู้ชม ผมจะพยายามระมัดระวังละเอียดละออกับรอยจานตรงนี้มากเพราะหลวงพ่อท่านเป็นคนจานเอง นะพี่ที่ได้ไปก็ ยินดีด้วยนะครับยังไงพี่ก็ดูแลส่วนตรงนี้อย่าให้หายไปด้วยนะครับนะ ส่วนของ เอ่อ กระดูกนะครับเป็นกระดูกช้างดึงออกมาปั๊บเขาให้ นี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นสายแข็งนะครับสายแข็งสายเหนียวเอาไว้ปาดคนที่แบบเหนียวเหนียวแล้วมาจะมาทำร้ายเราอะเออคนที่แบบเออเขาเรียกว่าอวดอ้างในวิชาอาคมนะมาเจอสายนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่า ปาดแล้วถ้าคนนั้นนะโดนมีดเล่มนี้บาดนะครับหรือว่าปาดไปความเหนียวความขลังจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต นะ หลวงพ่อพัดวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมเนี่ยตอกดูมือช่างจะเป็นแบบนี้นะครับปีหกหนึ่งปีหกสองเนี่ยช่างจะตอกคล้ายๆกันนะครับ หัวจะกลมๆแบบนี้ยันจากนารายณ์ครับกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับผมโอ้โหได้ตอกสดเลยนะ ตอกมือตอกสดเลย คาถาพระเจ้าห้าพระองค์ครับคาถาหัวใจเปรต ยมนัสสนายนาวุธังหรือว่าดวงตาท่านยมนะจีเจรุนิหัวใจพระอภิธรรมนะพาโพก ต่อโคดพัดตรงนี้ครับดูจุดสังเกตตรงนี้เก๊หรือแท้ นี่ก็เอาไว้จัดการพวกขมังเวท นะ ผีที่จะมาทำร้ายเราหรือว่า สิ่งที่ไม่ดีจะมาก้ำกลายนะชักออกมาเนี่ยถึงก็แบบสะดุ้งเลยนะครับคุณผู้ชม นะ เนี่ยเนาะอ่านี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง แปดพัน นะคุณผู้ชมจริงๆอยากจะเล่าสตอรี่ให้ยาวกว่านี้นะครับในเรื่องราวแต่เดี๋ยวหาว่าเป็นการชักจูงอีกนะ <laughs> นะอันนี้เป็นลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ พระครูนิวิตปุญญากรนะครับหรือว่าหลวงพ่อพัดวัดให้ด้วนเองนะครับเป็นลายเซ็นนะเริ่มเริ่มจะจืดจางห่างหายไปนิดนึงแล้วนะ แม่แต่กระดูกนี่ฉ่ำนะกำลังเหลืองนวลเลยนะ นะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเล่มนี้ก็ แปดพัน นะครับ จำนวนการสร้างน้อยถ้าเป็นฝักไม้เนี่ยจำนวนการสร้างโอ้ยจะเยอะกว่าถ้าเป็นกระดูกหรือว่างาเนี่ยจะน้อยนะ ตามความหายากของวัตถุดิบในการสร้างนั่นเองนะครับ นะต่อมาอีกหนึ่งเล่มครับเล่มนี้ สี่พัน นะผมขึ้นมาบ่อยๆแล้วนะจริงๆเหลือครบสามเล่มเลยอยู่ในนั่นนะฮะถาดแต่ไม่ได้เอามานะ มหาบารมีปุญญากาโมผมมีสามเล่มนะเล่มเนี้ยท่านใดอยากแบ่งไปก็ สี่พัน นะครับ เล่มละ สี่พัน ยันเทาะปืนแตกนะครับ นี่ ติติอุนิ ยัน นวะหรคุณนะ มะอาอุยันนะรือชายันนะซ่อนหัว นะ ครบถ้วนกระบวนการนะครับผมต่อโค้ดด้านบนด้วยแบบนี้ เนี่ยนะ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้คงจะไม่ได้อะไรดุเดือดมาก นะ แล้วก็ สามพันห้าร้อย เล่มนี้จะเป็นอายุวัฒนะหรือเปล่า นะนี่ครับอายุหนึ่งร้อยสองปี หกห้า นะ ปราบไพลี หรือว่าเสมาครึ่งใบ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันน่าจะเป็นของใครนะครับเล่มนี้ นะเดี๋ยวมาดูกัน ปิดมาแพงซะด้วยเล่มนี้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะสงสัยเป็นของผม <laughs> นะอ่ะอนุโมทนาสาธุนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยคุณผู้ชมคิดแค่ สองร้อย ห้าสิบเหรออ่ะสองร้อยห้าสิบนั่นแหละนะตามนั้น นะ นี่นะครับผม จะให้ดูกันชัดๆนะด้านหลังจะเป็นยันคนนะ นะ ยันคนนะโมพุทธายะนะครับแล้วก็อิติปิโสรอบ นะ นี่ สวยนะครับคุณผู้ชมเนื้อต่างๆนี่ ค่อนข้างละเอียดละออนะเนี่ย นะละเอียดละออมากเหรียญที่หนึ่งวันนี้ สองร้อยห้าสิบนะครับ เหรียญที่สองนะเป็นเหรียญเจริญพร นะเป็นเหรียญเจริญพรเอ๊ะทำไมมันกล้องมันเบลอๆนะ นี่เมตตามหานิยมนะครับ นี่ เมตตามหานิยม ตอกเอ่อยันมิไว้ด้วยนะครับนี่คาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ นี่ เหรียญเจริญพรนะ นี่ อ่า ปีหกหกนะครับเราประกันแท้ให้นะครับคุณผู้ชม หรือถ้าชอบเนื้อว่านก็แบบนี้เลย นะ สองห้าศูนย์พอเอาราคาออกเลยแล้วกันนะฮะ เนี่ยเหรียญนี้จะเป็นหลวงพ่อพัดนะฮะเจริญพรเก้าสิบเก้า นะเนื้อสวยๆผิว เป็นสีทะเลออกคำคลามด้านหลังเนี่ยตอกยันไว้ด้วยนะครับหัวใจของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ นี่ แบบนี้นะครับนี่ก็สองห้าศูนย์นะ แล้วก็เหรียญเสมาเนี่ยผมก็เคย นะเอามาคราวที่แล้ว เนี่ยตอกยันมิไว้ด้วยนะครับ นี่ก็สองห้าศูนย์นะ นะวันนี้ผมขึ้นไม่เยอะวันนี้ขึ้นไม่เยอะบอกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เรารอวัตถุมงคลแบบเด็ดๆมาอีกนะนะ ร้อยเจ็ดสิบนะครับผมสำหรับเหรียญพยัคฆ์พันล้านนะหนึ่งร้อยปีเดี๋ยวผมฟรีค่าจัดส่งให้นะครับ เนี่ยนะไปเสือคาบดาบสวยๆไปแล้ว นะผิวกระไหลทองพ่นทรายลงยาธงชาตินะครับขอบแดงซุ้มแดงเนี่ยนี่เนี่ย สวยๆนะครับด้านหลังจะเป็น อองค์ตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพัดด้านล่างเป็นยันพยัคฆ์นะครับ นะเหรียญสวยๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรายการในวันนี้อาจจะสั้นๆไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดไม่ผิดพลาดประการใดเย็นนี้ถ้าวัตถุมงคลหรือว่าถ้าของมาลงใหม่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์สดนะครับไม่เกินยี่สิบนาฬิกาแต่ถ้าเกิดว่าเกินยี่สิบนาฬิกาไปแล้วคงจะไม่ได้ขึ้นนะถ้ามันมาช้าก็ไม่ได้ขึ้นนะครับต้องรอเซตทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะขึ้นเป็นงานต่างประเทศให้รับรองความบันเทิงแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ